เป็นไงบ้างคำรามยัง
อะไรวะเอาคุยกับกัปตันดิ คำรามยัง
Hey,
คุณคำรามยัง
the deck's a mess.
เฮ้ยดาดฟ้า
ดาดฟ้าเป็นระเบียบ
My stomach's growling for a hearty meal.
ของฉัน และของของฉันพร้อมกับ
เอาปรุงอาหาร
เอ้อ
เออเดี๋ยวกูปรุงอาหาร
โอเค
โอ้ยต้องการอะไรเนี่ยต้องการ10 ลูกทำไมมันกินกันเยอะจังว่าคนบนเรือเนี่ยอาหารจะไม่พอแล้วนะครับเราจะไม่มีอะไรแดกกันแล้วนะครับ โอ้ยหัวหน้านี่เรียบร้อยอ่ะกูทำการต้มยาเรียบร้อย มีอะไรครับกัปตัน
เดี๋ยวแป๊บนึงไหม
Smartly.
แต่ฟ้าดูมีประกายงานที่ดี
ดาดฟ้าดูเป็นประกาย
Wait for a moment.
คุณช่วยเข้า
คุณช่วย
ล้อฮะ
I've got some other things to take care of.
ฮะ
โลกเหรอ
อ๋อหมายถึงให้กูบังคับแทน
ไอ้พวงมาอะไร
เอาชิบหายแล้วเนี่ยมึงอยากรู้ไหมว่าเรือล่มเพราะอะไร ทำไมคุณหอบขนาดนั้นน่ะเป็นไรอ่ะต้องมันฝรั่งไว้ไม่มีใครกิน
กัปตันได้กินจริงๆหรือเปล่า
อ่ะ
ถามแค่นี้
ทำอะไรวันนี้
ให้ผีกินหรือเปล่า
ทำอะไรดีครับกัปตัน
ทำอะไรฮะ
You're up bright and early.
ดาดฟ้าทำความสะอาด
คุณตื่นแล้วดาดฟ้าต้องทำความสะอาดอีกค่ะ
<laughs>
เลยแล้วโว้ย
เดี๋ยวกูช่วยไม่เหลือวัตถุดิบแล้วกัปตันทำหาอะไรแถวนี้มีอะไรหรือ
ไปรายงานดิไปรายงานกัปตันดิ
ไปรายงานหน่อยป่ะ ดาดฟ้าดูเหมือนใหม่
ดาดฟ้าดูดีเหมือนใหม่
ใช่มันฝรั่งหมดแล้วมึงเล่นแดกทีละ10
แล้ว
ลูกเนี่ยไอสัตว์มันจะไม่หมดได้ยังไง
ไปชั้นใต้ดินน่ะ
อะไรไงกูว่าแล้ว
เออแล้วก็ระวัง แล้วก็ระวังด้วย
ระวังอะไร
เขาบอก
โอ้โหมืดตื้อ
เฮ้ย
มืดอ่ะ
ไม่ มันมืดจังวะ
กูหามึงไม่เจอฟามี่
เฮ้ยมองไม่เห็นอะตอนนี้
กูมองไม่เห็นกู
มืดจัด
เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เออเราเห็นกัปตันทำท่าแปลกๆไง
ทำท่าอะไร
มันเดินท่าแปลกมากมากเลยอ่ะมันเดินท่าแปลกเว้ย
ทำไมดาดฟ้ามันเปื้อนบ่อยจังกัปตันทำอะไรเนี่ยตันเยี่ยวแตก
แต่
That's all, I suppose.
ไอเสียงเป็นอย่างงี้
ให้คุณอาหารกลางวัน
แต่แทนเมื่อหากลางวันได้
It's time for you to rest.
เวลาที่คุณจะพักผ่อนนะ
สรุปกูต้องปรุงอาหารหรือกูต้องนอน
อ๋อปรุงอาหารก่อนเอ้ยนอนหลับเหรอ
แต่กูนอนไม่หลับอุ้ยมาทำไมอ่ะกัปตันมีอะไรครับ
แล้วนอนยังไง เอ้ย
This is a food dilemma.
ก็มี
You know,
โอเคในด้าน
always starving at the end of the day.
ถูกไหมฉัน
อะไรเนี่ย
เป็นหิวเสมอ
Figured it out.
เจ็ด
อะไรอ่ะ
Just get some sleep and it'll all.
นอนหลับแล้วแล้วมันจะโอเคแล้ว
นอนหลับแล้วมันจะโอเค โอเค ได้แล้วทำไมต้องมาหาถึงห้อง
หลับเลย หลับเลย
กัปตันเอ้า
อยู่ไหมอ๋อไม่อยู่อีกแล้ว
หายอีกแล้วหายบ่อยจังเลย
ไม่อยู่กันแล้ว
ไหนอยู่ห้องครัวเปล่าหิวข้าวจนตาลายเปล่า
อืมไม่อยู่อ่ะ
กูว่ามันอยู่ที่นั่นแน่เลยกัปตันอ่ะมันไม่มีที่ไหนจะไปหรอกพร้อมหรือยังฟรามี่
ไปก็หอมเสมอ กัปตันมึงทำอะไร
เอ้ยเอ้ยกัปตัน กัปตัน
กัปตันกัปตัน
เออ
ไม่สนใจกัปตันแหละ
เออ จะมีอะไรตอนกลางคืนไหมเนี่ย ลามวันจากกัปตันหายไป
ไม่รู้อะไรกันกัปตันหายไปในเวลากลางคืน แต่ใครมาขับเรือวะ
เออว่ะเรือกูไม่ไปชนกับ ธารน้ำแข็งไททานิกปะเนี่ยเป็นลูกเรือกัปตันนี่หว่า
ขี้เกียจตามหากัปตันแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เมืองเอ้ยเมืองข้างหลังข้างหลังเมืองเมืองว้า
อะไรวะ
ป้ามีป้ามีช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 
กูโดนเลย
หนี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  ไอ้เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว ไปด้วยมีปืนไหมมีปืนไหม
ไหน <laughs>
หนีไปหนีไป
กูได้กุญแจมาฟาร์มี่เป็นกุญแจของอะไรไม่รู้ มึงรอดเลยก่อนนะแต่กูจะลองหาทางว่ากูจะเอากุญแจไปไขอะไรได้บ้าง
โอเคได้ตอนนี้กำลังวิ่งไล่จับอยู่อะตื้อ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 
แล้วมันเอากุญแจไปใช้ตรงไหนวะ
มันมาตรงนี้แล้วเออ
เฮ้ย กูรู้แล้วเอาไปใช้
ไม่มี stamina เรือแล้ว
เฮ้ยมันติดบั๊ก เฮ้ย
ดี
ไอ้กูมีกุญแจแล้วแป๊บนึงปั๊มดูหลังกูไว้หน่อย
เอ้ยมันเข้าห้องครัวลามอะไรฮะ
นี่ไงนี่น่าจะเป็นเตาถ่านคำราม ว่าไม่มันบ้าแล้วมันไปไหนอ่ะ
เนี่ย <laughs> เห็นหน้าชัดๆเลยนะ
คืออะไรอ่ะ แล้วไงอ่ะ
ทำอะไรทุกอย่างเพื่อนอย่ารอไว้ตรงนี้
ปิด เราปิ ดประตูปิดประตู ปิดประตู <laughs> ปิดประตูขังมันแล้วฟาร์ม
หรือว่าวาล์วน้ำตรงที่มันอยู่
บ๊อบบี้พร้อมนะ
โอเคสามสองหนึ่งลุย
ว้า
เข้ามาตื้อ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 
ย
เข้ามาตื้อตื้อตื้ออย่าล่อเอง
อามี
เอ้ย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 
บ๊อบบี้ระวัง
ตาย
นะตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ว้าย บ๊อบบี้มึงเกิดใหม่ได้ไหม
ยังไง
มึงเกิดใหม่ไม่ได้เหรอ
แต่มันไม่ได้
ผมไม่เจออะไรจริงๆ ก็มีเหล้าอยู่นี่กินน้ำได้ เว้ย ทำอะไรได้ หรือเราต้องสังเวยชีวิต มา
เวยซะ
แก มา จุ๊บ
จุ๊บเหม่ง
มา โกกุดารุระวัวกัน มา
เออ กูไม่สามารถ ต่อต้านมันได้เพราะมันหิวมากมาก
ไม่ คือความจริงแล้วเราเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมันโดยเฉพาะ
เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของกัปตันเนี่ยนะ